สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรแต้มรวมสองตัวล่างแม่นๆนะครับ ก็เป็นสูตรใหม่นะครับที่เพิ่งลงในงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับเผื่อท่านใดสนใจอยากจะได้เอาไว้ไปเป็นแนวทาง ก็สามารถเข้ามารับชมได้นะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางสูตรนี้ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ ในงวดนี้ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าสูตรที่ลงให้เนี่ยมันจะเข้าหรือเปล่านะครับเพราะว่าสูตรคำนวณนี่ก็มีเยอะนะครับ วิธีการคำนวณนะครับสูตรนี้จะใช้หลักแสนบวกหลักร้อยบนบวกหลักหน่วยบนสามครั้งนะครับบวกหลักร้อยหน้าครั้งที่หนึ่ง บวกร้อยหน้าครั้งที่สองบวกร้อยท้ายครั้งที่สองบวกสามคงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกหนึ่งนะครับก็จะมีตัวเลขสองตัวมาดูสถิติย้อนหลังงวดแรกนะครับสูตรคำนวณได้เก้ากับศูนย์นะครับ แต้มรวมสองตัวล่างนะก็คือจะใช้หลักสิบล่างบวกหลักหน่วยล่างนะครับอย่างงวดแรกเนี่ยที่ออกศูนย์ เก้า ศูนย์บวกเก้าก็จะได้เก้าก็คือเก้าแต้มนะครับก็จะเข้าที่เลขเก้า นะครับถูกเนี่ยเป็นงวดแรกนะครับสูตรเข้าตั้งแต่งวดนี้นะครับ งวดถัดมานะครับสูตรคำนวณได้หกกับเจ็ดแล้วออกสี่ สาม สี่บวกสามจะได้เจ็ดแต้มเจ็ด เข้าเลขเจ็ด งวดถัดมานะครับสูตรคำนวณได้หกกับเจ็ดออกเจ็ด เก้าแต้มหกนะครับ เข้าที่เลขหก งวดถัดมาสูตรคำนวณได้ห้ากับหกนะครับแล้วสองตัวล่างออกเจ็ด แปดแต้มห้านะครับ เข้าเลขห้า งวดถัดมาคำนวณได้เก้ากับศูนย์นะครับสองตัวล่างออกเก้า ศูนย์แต้มเก้าเข้าเลขเก้า งวดถัดมาคำนวณได้หกกับเจ็ดนะครับแล้วสองตัวล่างออกเจ็ด เก้าแต้มหก เข้าเลขหก งวดถัดมาคำนวณได้เจ็ดกับแปด สองตัวล่างออกหนึ่ง เจ็ดแต้มแปด เข้าเลขแปด แล้วก็งวดถัดมาคำนวณได้ห้ากับหกนะครับสองตัวล่างออกหก ศูนย์แต้มหก เข้าเลขหก แล้วก็งวดถัดมาคำนวณได้หกกับเจ็ดนะครับสองตัวล่างออกสี่ สองแต้มหก เข้าเลขหก จนมาถึงงวดล่าสุดนะครับ สูตรคำนวณได้สามกับสี่ แล้วก็สองตัวล่างสลากกินแบ่งรัฐบาลออกสาม หนึ่ง สามนี่บวกหนึ่งได้สี่แต้มสี่นะครับเข้าเลขสี่ สถิติย้อนหลังที่คำนวณให้ดูก็ต้องยอมรับว่ามันเข้าดีหมดนะครับแต่พอเราจะตามไม่รู้มันจะเข้าให้เราหรือเปล่านะครับ สูตรนี้ก็เป็นสูตรหนึ่งที่ผมชอบผมก็เลยเลือกมานะครับสถิติ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เข้ามาสิบงวดนะครับ มาดูตัวเลขงวดใหม่นะครับในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับว่า สูตรแต้มรวมสองตัวล่างสูตรนี้จะคำนวณได้เลขอะไรนะครับจะใช้หลักแสน เลขห้าบวกหลักร้อยบนเลขห้า บวกหน่วยบนสามครั้ง สาม สี่ สิบสอง บวกร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งเลขสี่ บวกร้อยหน้าครั้งที่สองเลขศูนย์ บวกร้อยท้ายครั้งที่สองเลขสี่ สูตรจะบวกสามคงที่นะครับ ห้าบวกห้าได้สิบ สิบบวกสิบสองเป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกสี่ได้ยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกสี่ได้สามได้สามสิบ สามสิบบวกสามได้สามสิบสาม ดังนั้นได้เลขสามเป็นเลขเด่นเลขแรกสูตรจะบวกหนึ่ง สามบวกหนึ่งก็ได้สี่ ตัวเลขงวดใหม่ได้เลขเดิมนะครับงวดก่อนก็สามสี่ งวดนี้ สาม กับสี่ ตัวไหนล่ะจะมานะครับในงวดนี้ จะเป็นเลขสามหรือจะเป็นเลขสี่ตัวเดิมอันนี้ก็ต้องรอดูผลในวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับถึงจะรู้คำตอบว่าสูตรมันจะเข้าหรือมันจะหลุด สูตรเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโดยส่วนตัวของผมเนี่ยผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน ว่าสูตรไหนจะเข้าหรือไม่เข้าหรือเลขไหนจะออกจะมาเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็ได้แต่เลือกเฉพาะสูตรที่ผมชอบเห็นว่ามันน่าจะ นั่นมันน่าจะใช่นะครับผมผมก็เลยเลือกสูตรนี้มานะครับผมชอบสามกับสี่ ที่เป็นแต้มรวมนะครับ ก็หวังว่าผมน่าจะเลือกถูกนะวันนี้ ก็อยู่ที่ตัวท่านผู้ชมนะครับว่าชอบสูตรไหนก็เลือกแนวทางที่ผมลงให้เอาไปพิจารณาได้เลยนะครับแนวทางก็อาจจะมีหลายอย่างนะครับ ใครชอบแบบไหนเลือกเอานะครับ ในคลิปหน้านะครับเดี๋ยวจะลงสูตรไหนให้ก็รอติดตามรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ